ไอ ซี ยู Anime สวัสดีครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็ยัง อยู่ กับในส่วนของ base set ชุดที่ สอง นะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันไป วันนี้เรามาดูในส่วนของ ห้า skill card นะครับ ที่มา support ธาตุสายฟ้า แต่ว่าผมจัดเป็นกลุ่มเหมือนเดิม ห้า กลุ่ม แต่อาจจะไม่ใช่ ห้า ใบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใบไหนใช้งานยังไง เราก็สามารถ support เจ้าไดโนเสาร์พันธุ์ไทรเซราทอปของเราอย่างไรบ้างนะครับ อ่า แยกเป็นหมวดหมู่ก่อนเนอะ เริ่มด้วยใบที่คุ้นหน้าคุ้นตาก่อนดีกว่า ใบนี้ หลายคนอาจจะคุ้นกันแล้วแหละ เห็นกันมาบ่อย มีก็หลายกล่อง เดี๋ยวขออนุญาตเอาแบบให้มันชัดๆกันไปเลย โอเค แบบนี้น่าจะเห็นกันชัดเนอะ แล้วก็เอากล่องมาไว้ข้างๆเผื่อแบบ เอ้ย กล่องไหนวะจะได้หากันเจอนะครับ เป็นรูปริวตะนะครับ ทำหน้าตาแบบเท่ๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมติดตามชมการ์ตูนกันด้วยนะครับ ทางช่อง Gangcartoon นะครับ แล้วก็มีทางช่อง Nation ที วี แล้วก็ ช่องสาม Family นะครับ ก็ ดูการ์ตูนแล้วก็เล่นการ์ดก็สนุกสนานกันดีครับ แม้ว่าเนื้อเรื่องอาจจะไม่ได้เหมือนกันทุกอย่าง ไม่ได้มีการเล่นการ์ดในการ์ตูนนะครับ แต่ก็ได้รู้จักไดโนเสาร์พันธุ์ต่างๆนะครับ เรียนรู้ ในเรื่องของ สัตว์ในยุคดึกดำบรรพ์ไปด้วยก็โอเคครับ สนุกสนานกันไป ทีนี้กลับมาสู่ ในส่วนของการ์ด skill นะครับ ใบแรกที่เลือกมานะครับ อันนี้เป็นการ์ด skill ปกติเลยเนื้อด้านขวาบนเห็นไหมสัญลักษณ์ไม่ได้ระบุนะครับ ไม่มีข้อกำหนดอะไร อ่า Thunder Power นะครับ ก็คือเอฟเฟกต์มี มีเขาเรียกว่าไม่ได้มีอยู่สอง มันไม่เชิงสองอย่างหรอก ก็คือมีหนึ่งหรือสองก็คือหรือนั่นเอง ไดโนเสาร์ที่ใช้การ์ด skill นี้นะครับ Power จะบวก สี่ร้อย แต่ถ้าเราใช้กับไดโนเสาร์ธาตุสายฟ้าก็บวกทันที เจ็ดร้อย ง่ายมากๆเลย เวลาเราจัด deck นะครับ ถ้า หลายคนอยากได้ skill ที่สามารถบวกได้เลยเนอะเราก็ไม่ต้องมีข้อกำหนดอะไรมาก เพราะว่าถ้าเราจัดเป็นธีม deck สายฟ้าเราก็ใส่ไปเลยครับ ยังไงก็บวกมาเลย เจ็ดร้อย ก็ดี ดีกว่าใช้ไดโนเสาร์ ตัวหนึ่งที่มันเป็น ตัวนี้ อ่า ตัวนี้คลิปที่เราเราดูไปแล้วใช่ไหมครับ สามารถเปลี่ยนตัวเองให้เป็น skill card ได้บวก สามร้อย แต่ว่า สามร้อย อาจจะไม่เพียงพอมากเนอะ แต่ว่าในสถานการณ์ที่การ์ดบนมือเรามีแต่ไดโนเสาร์แล้วตัวนั้นก็ค่อนข้างโอเคในส่วนของการเปลี่ยนตัวเองเป็นการ์ด skill แต่ว่า ถ้า basic basic เลยเนอะใบนี้ก็ถือว่าคุ้มครับ ถ้าเราจัดจัด deck ในธาตุสายฟ้าอยู่แล้วเนอะ จาก สี่ร้อย ที่บวกก็จะกลายเป็น เจ็ดร้อย ทันที ก็น่าใส่ deck เนอะ เป็นอีกหนึ่งใบที่น่าใส่ deck ถัดมาใบที่สองที่ผมเลือกมา หลายคนอาจจะ บอกว่า เฮ้ย ทำไมพี่เลือกการ์ดมา มันก็ไม่ได้แบบว่า เฮ้ย เป็น skill ที่ดีเลย แต่เอาเป็นว่าที่ผมเลือกมาก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ก็พยายามจะเลือก มาให้ ดูกันแบบ ครบถ้วน ถัดมาครับ ใบนี้เป็น super skill นะครับ ใช้ได้เฉพาะการ สัญลักษณ์ไดโนเสาร์ที่มีสายฟ้าเท่านั้นเนอะ Water Boost นะครับ เอฟเฟกของเขาก็คือบวก สามร้อย ใน turn ของเรานะครับ ถ้าเราชนะการต่อสู้นี้นะครับ ไดโนเสาร์ของเราทุกใบบนสนามที่โจมตีไปแล้วจะสามารถโจมตีได้อีกหนึ่งครั้ง หมายความว่าอะไร หมายความว่า ใน turn ของเรานะครับ ไดโนเสาร์ที่เราโจมตีอ่ะ เอาไปโจมตีใน turn เนี้ย ทุกใบบนสนามเราสามารถโจมตีได้อีกครั้ง มันเหมาะกับอะไร เหมาะกับ ไม่ได้จริงๆอ่ะ power สามร้อยอ่ะ อาจจะไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวทำเกมมาก แต่เราใช้เพื่อเป็นแบบว่านำทางสู่การโจมตีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าไดโนเสาร์บนสนามของเราสามารถโจมตีได้ทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง ก็เท่ากับว่าเราสามารถทำเกมได้มากพอสมควรเลยทีเดียว ก็อย่าลืมใส่ deck กันนะครับกับ Water Boost นะครับ ย้ำเอฟเฟกต์กันอีกครั้งนะเผื่อหลายคนอาจจะสับสนก็คือ ง่ายๆเลยใน turn ของเรานะครับ ถ้าเราชนะการต่อสู้นะครับไดโนเสาร์ของเราทุกใบบนสนามที่โจมตีไปแล้วนะ จะสามารถโจมตีได้อีกครั้งหนึ่ง ว้าว ก็เรียกว่าใส่ไปเลยสามใบดีกว่า ถัดมาใบที่ผมเลือก ใบต่อมานะฮะ ก็เป็นใบนี้ เป็น super skill เหมือนกัน super skill ก็ fix ไว้เลยว่าเป็นธาตุสายฟ้าเท่านั้น เอฟเฟกก็คือ Electric Aura นะครับ เอฟเฟกของมันก็คือบวก power หกร้อย การ์ด skill ของคู่แข่งที่มีผลหลังจากการต่อสู้นี้จะไร้ผล อ่า อาทิเช่นการที่ระบุ skill ไว้นะครับ เช่น ถ้าเราชนะการต่อสู้นี้ ถ้าเราแพ้การต่อสู้นี้ หรือหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ ย้ำง่ายๆกันอีกครั้ง หลายคนอาจจะเริ่มงงนะครับ การ์ด skill การ์ด skill ของคู่แข่งที่มีผลหลังจากการต่อสู้จะไร้ผล เอาง่ายๆเลยนะครับ เราบวก power ให้กับไดโนเสาร์ของเรา หกร้อย แต่การ์ด Electric Aura นะครับ จะไปทำลายนะครับ เงื่อนไขของคู่แข่งนะครับ ที่มีเอฟเฟกต์ที่มีผลจากหลังการต่อสู้นะครับ สมมุติว่าฝ่ายตรงข้ามเปิดการ์ดอะไรสักใบหนึ่งที่บอกว่าถ้าชนะหลังจากการต่อสู้นะครับ เอฟเฟกต์นั้นจะไร้ผลทันที ก็เหมาะเหมาะมากๆในการที่เราจะ spark ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ให้เอฟเฟกต์ของเขาไม่เกิดนะครับ ก็บวก หกร้อย ให้กับเราด้วย แล้วก็ยังได้เขาเรียกว่าแช่แข็งนะครับทำให้ไร้ผลทันทีก็น่าสนใจมากเลยเป็น super skill อีกหนึ่งใบที่เรียกว่าบางครั้งจะสามารถพลิกพลิกเกมหรือว่าตัดขาคู่ต่อสู้ได้ใน turn ถัดไปนะครับ หรือใน turn นั้นแหละถ้าเราเลือกที่จะใช้นะครับ ก็สามารถทำได้ทันที เดี๋ยวนะ Electric Aura ไปแล้วเนอะอืม ต่อไป Electric Aura ไปแล้ว นี่มันก็จะมีใบนี้ด้วยนะ ไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้หยิบผิดหรือเปล่า